Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอกันอีกแล้วกับการติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆ ในประเทศไทย ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าในช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยตัวจอ Android เป็นสิ่งที่ยอดนิยม แล้วก็มีการเข้ามาติดตั้งในทุกๆวันเลยแหละครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับรถคันสีดำที่อยู่ข้างหลังผมในตอนนี้ ตัวรถคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถที่ยอดนิยมในผู้ใช้งานทั่วประเทศไทยเลยนะครับ นั่นคือตัวรถ TOYOTA CAMRY นะครับในปีนี้เนี่ยมาทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเดิมนะครับที่เรียกได้ว่าอาจจะล้าสมัยไปแล้ว ให้กลายเป็นตัวจอ Android ที่มีความทันสมัยนะครับแล้วก็เป็นตัวจอ Android ที่ไม่ใช่สเปคธรรมดาเลย นั่นก็คือตัวจอ Android ในสเปคที่มีชื่อว่า MICHIGA แอล เก้า Series สำหรับตัว แอล เก้า Series ตัวนี้นะครับเป็นจอ Android ที่มีสเปคเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู MediaTek แปด Core นะครับ Android ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด เรียกได้ว่าอัปเดตที่สุดในวงการจอ Android ตอนนี้เลยก็ว่าได้ และที่สำคัญเลยนอกจากการเล่นแอป สำหรับตัวหน้าจอ Android ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay แบบไร้สายผ่านบลูทูธได้อีกด้วย และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับตัวระบบเดิมของตัวรถคันนี้เนี่ยก็มีในส่วนของตัว control พวงมาลัย มีตัวระบบแอร์นะครับ มีกล้องมองหลัง ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกระบบเหล่านี้นะครับสามารถทำงานร่วมกับตัวจอ Android แอล เก้า Series ตัวนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสาธิตการเล่นแอปต่างๆ YouTube Google Map การแบ่ง สอง จอ การเล่น Apple CarPlay แบบไร้สาย และการทำงานร่วมกับระบบเดิมของตัวรถคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, babe.
สำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ TOYOTA CAMRY เนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งเป็นตัวหน้าจอ Android นะครับ จากทาง MICHIGA ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปเลยก็ว่าได้สำหรับในตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า MICHIGA แอล เก้า Series RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันไปถึง ROM สองร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู แปด Core นะครับ เรียกได้ว่าเสถียรติดนิ้วแบบปืดปาดปืดปาดแบบนี้เลย ถึงจะเป็น ซี พี ยู เบอร์เดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละยี่ห้อหรือว่าเป็นรุ่นที่ไม่เท่ากันเนี่ย ความเสถียรก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ดู YouTube กันหน่อยดีกว่า แอปพื้นฐานจาก YouTube แบบนี้นะครับ กดปุ๊บมาปั๊บเสถียรแบบนี้เลย ไม่มีกดรอไว้เลยนะครับ control พวงมาลัยนะครับ เหมือนเดิม
สูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท กดเก็บคูปอง cashback ง่ายๆ
นี่ครับ เลื่อนคลิปได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าหนึ่งสวยและก็น่ารัก
เปลี่ยนคลิปจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย คลิปอื่นๆ นี่ครับ คลิป YouTube นะครับ ดูแบบชิลๆแบบนี้เลย อ่ะ stop กันก่อนนะครับ ต่อมากันเลยดีกว่าครับ การนำทางอย่างตัว Google Map นะครับ นี่ Google Map หน้าตาเป็นอย่างนี้ สามารถไปลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตัว Gmail กันได้ สำหรับครั้งแรกกดข้ามกันก่อนเลย นี่ฮะ ธีมตามอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ปึ๊บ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 เสถียรแบบนี้ พิมพ์ได้นะครับ พิมพ์จากตรงนี้ได้ อ่า เป็นห้างสยามแล้วกันนะ สยามพารากอนก็พิมพ์แบบนี้ได้ แล้วกดเริ่มนำทางได้นะครับ หรือว่าเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้จากการกดไมโครโฟนตรงนี้เลย อ่ะ ลองดูกัน เซ็นทรัลพระรามสอง เริ่มนำทางแบบนี้เลย เร็วมาก สั่งปุ๊บมาปั๊บแบบคำต่อคำเลยนะครับ สำหรับในตรงนี้เนี่ยก็จะมี
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด
เสียงของตัว Google Assistant นะครับ เมื่อกี้ผมก็ปิดไปก่อน เดี๋ยวผมอธิบายกันนะครับ สำหรับในตรงนี้เนี่ยก็จะมีระยะทางนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางและเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงนั่นเอง เปิดเสียงให้มีการบรรยายเส้นทางจาก Google Assistant จากตรงนี้ได้นะครับ หยุดการนำทางจากตรงนี้ได้ เป็นแบบนี้เลย และสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ เนื่องจากมี RAM นะครับที่เป็น RAM แปด และ ซี พี ยู ที่เรียกได้ว่าเสถียรมากๆ เราสามารถแบ่งสองจอได้แบบชิลๆเลยนะครับ กดสี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็จะมีแอปที่เราเคยเปิดไว้มากมายเลยครับ นี่คือเปิดไว้เยอะแล้วนะฮะ แบ่งสองจอนะครับ กดค้างแบบนี้ ปล่อยแบบนี้ อยากให้ YouTube อยู่ฝั่งซ้ายก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากให้ YouTube อยู่ฝั่งขวา เอา Google Map ไว้ฝั่งซ้าย YouTube ไว้ฝั่งขวาแบบนี้
มองนี้มีแต่รถไถครับขี่กับอ้ายก็เก็บดากทิ่มซื่อ
เริ่มนำทางกันได้ครับ ทำทางนะครับ พร้อมกับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว แปด
ดู YouTube แบบนี้ได้ เออ ปิดเสียงกันไปก่อนเลย อยากฟังเพลงกันนะครับ
หัวใจก็ผมให้มาทางนี้
นี่ เลือกเป็น playlist แบบนี้ได้นะครับ อยากให้เต็มจอนะครับ ก็เลื่อนแบบนี้ ให้ Google Map เต็มจอ อยากให้ YouTube เต็มจอ ก็เลื่อนแบบนี้ อ่ะ เลื่อนไปแบบนี้เลย YouTube เต็มจอ นี่คือการใช้งานนะครับ ตัวแอปต่างๆ ทุกท่านโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ จากตัว Play Store ตรงนี้เลย อยู่ไหนวะ นี่นี่ฮะ Play Store แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Netflix นะครับ เราลงมาให้แล้ว Look ที วี นะครับ Disney Hotstar นะครับ หรือว่า TikTok และยังมีแอปอื่นๆให้ทุกท่านได้ลองเล่นอีกมากมายเลยนะครับ โหลดจาก Play Store ตรงนี้ได้ ไปลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail นะครับ นี่คือการใช้งานแอปต่างๆนะครับ สำหรับแอปหนึ่งนะครับ ที่เราลงมาให้แบบพิเศษเลยก็คือแอปกล้องบันทึกหน้านี่ฮะ กล้องบันทึกหน้าอยู่นี่โฟกัสกันหน่อย กล้องบันทึกหน้านะครับ เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยครับ เอ่อ เป็นแอปตัว นี่ครับ เอช ดี Car ดี วี อาร์ ตรงนี้นะครับ โฟกัสหน้าจอกันสักหน่อย สำหรับในตัวนี้เนี่ยก็จะ บันทึกนะครับ พร้อมกับดูภาพบนหน้าจอได้ จะมีในส่วนของตัว วันที่นะครับ เวลา ละติจูด ลองติจูดนะครับ แล้วก็ความเร็วรถนั่นเอง ดูภาพย้อนหลังจากตรงสีเหลืองๆตรงนี้ได้นะครับ นี่เลย เราไม่จำเป็นต้องเปิดแอปกล้องตลอดเวลานะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดให้มันเห็นเป็นด้านหน้าจอแบบนี้ตลอดเวลา เพื่อทำการบันทึก เราปิดไว้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็คือบันทึกแล้วนะครับ เพียงแค่มีไฟเข้าไปที่ตัวหน้าจอ สตาร์ทรถปุ๊บ ก็มาเลยนะครับ ก็คือแบบว่าบันทึกไปเลย ถ่ายรูปจากการกดสีฟ้าๆตรงนี้ได้ นี่ครับ รูปภาพที่ผมกดถ่ายเมื่อกี้นี้ มีเวลานะครับ และวันที่ บันทึกไว้บนรูปเลยนะครับ นี่คือตัวแอปกล้องนะครับ ต่อมากันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปเล่นตัวฟังก์ชันไฮไลท์นะครับ คือตัว Apple CarPlay ไร้สาย เราลองมาดูกล้องมองหลังกันก่อนดีกว่า นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ภาพจากกล้องมองหลังแสดงในลักษณะนี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีเส้นขึ้นมาแบบนี้ซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการปิดเส้นกันให้ดูแบบสดๆกันเลยดีกว่า ตั้งค่าแบบนี้นะครับ ไปที่วิดีโอ หลังจากนั้นนะครับ เอาตรงนี้ออก ลองดูกล้องกันใหม่นะครับ เมื่อกี้คือ นี่ ตอนนี้กล้องก็จะเป็นเส้นเดียวแบบนี้แล้วนะครับ ปิดตัวเส้นให้ดูแบบสดๆเลย นี่คือตัว หน้าจอนะครับ MICHIGA L เก้า Series ตัวนี้เนี่ยทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นตัว control พวงมาลัย ระบบแอร์กันหน่อยดีกว่า เออ ยังไม่ได้โชว์เลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ เพิ่มพัดลม นี่ดู ลดพัดลม แสดงบนหน้าจอด้วย นี่นี่เพิ่มพัดลมนะครับ พัดลมหก พัดลมอะไรอย่างงี้ อุณหภูมิแสดงเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบประตูนะครับ อันนี้ผมเปิดประตูซ้ายนะครับ ประตูขวาเอาไว้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อผมปิดประตูขวานะครับ สังเกตให้ดี นี่ แสดงบนหน้าจอแบบนี้ด้วย อ่ะ เปิดประตูหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ ระบบเปิดปิดประตูนะครับ แสดงค่าประตูเปิดด้วย เรียกได้ว่าระบบเดิมของตัวรถ TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับ มาแสดงอยู่บนหน้าจอแบบครบทุกอย่างเลย ทั้งแอร์นะครับ กล้องมองหลัง กล้องหลังนี้เหมือนเราจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ หรือว่าในส่วนของตัว เอ่อ control พวงมาลัยและระบบประตู จะครบไปไหน เออ สมบูรณ์แบบไปเลยนะครับ
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
สำหรับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ นอกจากการแบ่งสองหน้าจอหรือว่าการเล่นแอปอย่างนี้เนี่ย ก็คือการเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay แบบไร้สายนั่นเอง ตอนนี้ผมก็อยู่กับตัวเครื่อง iPhone เอส อี เครื่องนี้แล้วนะครับ โทรศัพท์ในระบบ iOS ไม่ได้เชื่อมสายชาร์จนะครับ เราจะลองเชื่อมต่อการเล่นตัว Apple CarPlay แบบไร้สายให้ดูกันสดๆผ่านตัวบลูทูธเลย บี ที เจ็ดห้าหนึ่งแปด ตัวนี้ก็คือชื่อของตัวบลูทูธนั่นเองครับ เราก็ไปที่นี่ฮะ บลูทูธนะครับ บี ที เจ็ดห้าหนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ กดจับคู่ อนุญาตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องจะเข้าสู่ตัวแอปของ Apple CarPlay นะครับ กดใช้งาน CarPlay แบบนี้ ตอนนี้นะครับ ตัวหน้าจอ MICHIGA แอล เก้า Series ก็เข้าสู่ระบบของตัว Apple CarPlay แล้วนะครับ คือจากที่ผมดูนะครับ อย่างหนึ่งเลยเนี่ย คือหน้าจอแบบใหญ่มาก อันนี้แบบเทียบจากมือผมนะครับ โคตรใหญ่ เอาจริงใหญ่มาก แล้วก็เป็นแบบตรงรุ่นเข้าไปในตัวคอนโซลเดิมของตัวรถเลยนะครับ นี่ก็คือเชื่อมต่อแบบไม่มีสายเลยนะครับ ผ่านบลูทูธ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay เนี่ยก็คือการที่เราส่งข้อมูลนะครับ จากตัวโทรศัพท์ iPhone ไปยังตัวหน้าจอเป็นการส่งข้อมูลหากันและกันนะครับ ข้อมูลต่างๆก็จะมีอย่างเช่นโทรศัพท์ตรงนี้ การโทรนะครับ รายชื่อ ตรงนี้ก็จะเป็นการอิงจากตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี นั่นเอง กดเบอร์โทรโชว์เลย เบอร์โทรร้านเลยนะฮะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ กับการกดแบบนี้ ทั้งรายการโปรด การโทรล่าสุดและรายชื่อเป็นการอิงจากตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ต่อมากันเลยดีกว่าครับ การนำทางอย่าง Apple Map Google Map และตัว Waze นะครับ ลองดูในส่วนของตัว Google Map เอ่อ Apple Map กันก่อนเลย แผนที่จากตัว iOS นะครับ พิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ นี่ หรือเปลี่ยนภาษาแบบนี้ได้ สำหรับในตัวนี้นะครับ ก็คือนี่เสถียรมาก เพราะว่าเป็นการทำงานผ่านตัว ซี พี ยู ของตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี นั่นเอง พิมพ์ได้แบบนี้ครับ เริ่มนำทางกันไปเลย เปิดให้มีเสียงบรรยายการนำทางนะครับ จากตรงนี้ได้
มุ่งหน้าทางทิศใต้บนซอยลาดพร้าว แปดเจ็ด
นี่คือเสียงของตัว Siri นั่นเองครับ อ่ะ ปิดได้เช่นกัน ก็จะมีในส่วนของตัวเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงระยะทางนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการเดินทาง ขยายแบบนี้ได้นะฮะ นี่ ขยาย นี่ครับ สิ้นสุดการนำทางกันไปเลย ยังเหลือในส่วนของตัว Google Map นะครับ อ่ะ Google Map คือแผนที่ของตัว Google นั่นเอง ซึ่งสำหรับในตัวนี้นะครับ เราใช้อินเทอร์เน็ตของตัวโทรศัพท์ iPhone อยู่นั่นเอง ค้นหาจากการพิมพ์ก็ได้ สั่งการด้วยเสียง Central World Central World ไปแล้ว เออ พูดไปเมื่อกี้นี้ เครื่องก็จะทำการค้นหาแล้วนะครับ เริ่มนำทางกันไปเลยแบบนี้นะฮะ สำหรับในตัวนี้เนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมเลยครับ ระยะทางระยะเวลาในการเดินทางและระยะเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงนั่นเองทั่วไปเลยนะครับ นี่ ปรับศูนย์กลางนะครับ นี่คือการนำทางนะครับ และยังมี เวส ด้วยสำหรับ เวส เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นในส่วนของถนนได้นะครับ ว่ารถมันติดเพราะอะไร มันมีไฟแดงไหม มันมีการเกาะถนนไหมนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็จะมีกล้องจับความเร็วให้เราดูด้วยว่า ตรงนี้มีกล้องจับความเร็วต้องระวังให้ดีนะครับ การนำทางกันไปแบบครบทุกแอปแล้วแบบนี้นะครับ ยังมีในส่วนต่อมาเลย ฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Apple Music Spotify นะครับ จุก Tidal นะครับ หรือว่าสำหรับท่านไหนใช้ในส่วนของตัว YouTube Premium การโหลด YouTube Music มาใช้งานก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันแหละครับ Spotify กันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเครื่องนะครับ iPhone นั่นเอง ก็จะเชื่อมต่อนะครับสำหรับตัวนี้เน็ตก็จะช้านิดนึง สามารถกดเป็น playlist แบบนี้ได้นะครับ เพลงจากตัว Black Bean ตัวนี้ เพิ่มเสียงจาก Spotify ได้นะครับ ก็คือจากตัว <laughs> Control Line ตัวนี้ อ่ะ เลื่อนเพลงได้ เร่งเพลงจากการกดตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ ดูให้ดีนะฮะ เนี่ย เวลาจะเร่งได้ นี่แบบนี้เลย กดค้างเพื่อเร่งเพลงนะครับ หยุดเพลงจากตรงนี้ได้ และคิวเพลงตรงนี้นะครับ สามารถดูได้ว่าเพลงต่อๆไปจะเป็นเพลงอะไร ถ้าชอบเพลงนี้กดหัวใจไปเลยนะครับ เพลงนี้เนี่ยจะถูกเพิ่มไปยัง playlist เพลงที่ถูกใจนั่นเองครับ อยู่ที่ตรงนี้ นี่ครับ มีจาก Black Bean ตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามาแล้ว เมื่อเราออกมาที่หน้าเมนูนะครับ เพลงก็ยังแสดงอยู่ด้วยเช่นกัน หยุดเพลงจากตรงนี้ได้ นี่คือเพลงจาก Spotify นะครับ เพลงมีจาก Black Bean และนี่คือการนำทางจากตัว Google Map นั่นเอง ทางหน้าซ้ายสุดของหน้าเมนูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ การทำงานรวม ยังมีในแอปอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ไลน์ นะครับ เราสามารถให้ ไลน์ อ่านข้อความให้เราฟังได้
คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
หรืออยากโทรออกหาใครนะครับ หรือส่งข้อความหาใครเนี่ย ก็ลองดูได้จากตัว ไลน์ ตัวนี้ เปลี่ยน wallpaper นะครับ หรือว่าการตั้งค่าพื้นฐาน เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ก็ยังได้ ลองดูกันครับ เป็นแบบนี้เลย หรือว่าเราสามารถตั้งค่าความสว่างได้นะครับ เป็นธีมนั่นเอง ธีมมืดนะครับ ธีมอัตโนมัติตัวนี้ก็คือจะอิงตามเวลาข้างนอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยข้างนอกเป็นบ่ายสามครึ่งตัวนี้ ก็จะเป็นแบบสว่างนะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ในโหมดกลางคืนเนี่ย ผมก็ชอบกว่านะครับ มันจะไม่ค่อยแยงตาเท่าไหร่ แบบนี้เลย ต่อมาเลยนะครับ ก็จะมีแอปต่างๆนะครับ Zoom Webex Meet นะครับ หรือว่า Microsoft Teams เนี่ย สามแอปนี้คือแอปในการเรียนออนไลน์และการประชุม สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าจะไม่รองรับในส่วนของการแชร์หน้าจอ ถ้าอยากแชร์หน้าจอนะครับ ก็ไปโหลดไว้ในตัวจอ Android ตัวนี้ ผ่าน Play Store ตัวนี้ จะรองรับการแชร์หน้าจอแล้วก็ดูคนอื่นแชร์หน้าจอได้ด้วยเช่นกันนะครับ กลับไปที่ตัว CarPlay นะครับ ก็กดไปที่ Auto Link ตรงนี้ เอ่อ ยังมีอะไรอีกนะครับ ตอนนี้คืออ่ะผมว่าครบแล้วแหละครับสำหรับการใช้งานในส่วนของตัว Apple CarPlay ไร้สายนะครับ ผ่านตัวโทรศัพท์ iPhone เอส อี เครื่องนี้ไร้สาย ผ่านบลูทูธไม่มีเสียบสายชาร์จนะครับ ครับผมแล้วก็สำหรับการใช้งานนะครับของตัวจอ Android เนี่ยก็ยังมีในส่วนของการตั้งค่านะครับในส่วนของการตั้งค่าเสียงมากมายมี อี คิว สามสิบ band นะครับการ fade เสียงต่างๆ แล้วก็การเล่นไฟล์เพลงหรือว่าไฟล์หนังผ่านตัว ยู เอส บี อีกด้วย ซึ่งสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวจอ Android นะครับหรือว่ามีตัวรถ TOYOTA CAMRY เนี่ยอยากทำการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ อยากทำการเปลี่ยนลำโพงนะครับหรือว่าติดตั้งในส่วนต่างๆของรถยนต์เนี่ยก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการติดตั้งเกี่ยวกับตัวสินค้าได้นะครับ ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี นั่นเอง และสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่ตัวปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio แล้วไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อไปผมจะไปรีวิวอะไรกันอีกสำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะครับ ขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ TOYOTA CAMRY ตัวนี้ ใส่หน้าจอ Android แอล เก้า Series ไปแล้ว เรียกได้ว่าอัปเกรดอย่างได้รถคันใหม่เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ลาก่อน บ๊ายบายครับ